เดี๋ยวนี้ลูกค้าเงียบเหรอหรือว่าวันธรรมดามันจะเยอะแค่เสาร์อาทิตย์หรือไง
วันธรรมดา
ฮะ
วันธรรมดาก็บางทีก็บ่าย
อ่า
บางทีก็ตอนเย็น
วันนี้ นี่ทั้งลมฝนลมอากาศเย็นน่ะตัวเองลมอากาศเย็นแล้วก็ฝน เราว่านะวันสองวันนี้ฝนหยุดตกแล้วหลังจากนี้ก็คงจะหนาวแล้วเนาะตัวเองนะ
อืม
เนี่ยดูดิอึมครึมออกมานี่แบบตกหนักทั่วกรุงเทพเลยนะเมื่อกี้ดูใน ข่าวไทยรัฐนะ ระหว่างรอลูกก็มานวดค่ะ2 ชั่วโมง เดี๋ยวตอนบ่ายไปรับลูกสาวนะคะคลองสอง เสร็จแล้วช่อลดาก็จะไปรับลูกชายที่ธรรมศาสตร์ ชีวิตก็คือแบบว่าขับรถรับส่งลูกทำกับข้าวเป็นอีแจ๋ว <laughs> กินช็อป <laughs> พรุ่งนี้นะคะเตรียมเดินทางค่ะเชียงใหม่9 10 11 12อาจจะมี13กลับก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> ดูสถานการณ์ <laughs> บอกให้ลูกสาวลางานลาโรงเรียน วันนี้ลูกสาวรอโรงเรียน นะคะลาครูปะ จองรีสอร์ทไว้ม่อนแจ่ม2 คืน คืนละ 2,200 เนี่ยอากาศมันเริ่มเย็น แล้วก็ วันที่10ก็กลับมา มานอนตัวเมือง1 คืนหรือ2 คืนเพื่อที่จะไปงานวันเกิดพ่อแกน อันนี้เราก็เตรียมมานวดก่อน2 ชั่วโมงเพราะขับรถประมาณ 7-8 ชั่วโมงใช่ไหม วันนี้ก็มานวดนะคะ คนนวดปิดปากค่ะไม่ยิ้มเลย <laughs>